สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับป้าอ้อยนทีทองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าอ้อยจะมาให้อาหารน้องหอยนานะคะ หอยจุ๊บหอยขมที่ป้าอ้อยลงเลี้ยงไว้ในบ่อนี้นะคะ ตอนนี้น้องโตแล้วนะคะ หอยนาเราโตแล้ว หอยขมนะคะ อาหารของโปรดนะคะ เรามาดูซิอะไรเอ่ย นี่ไงนะคะ ต้นชูรสนะคะ เป็นต้นเป็นพืชชนิดหนึ่งที่หอยเขาโปรดปรานมากนะคะ หอยนาทุกชนิดเลยจะชอบกินมากเลยนะคะ เพราะมีสารอาหารมากมายเลยนะคะ กินแล้วหอยหรือปูหรืออะไรพวกนี้นะคะ ที่เราเลี้ยงไว้เนี่ย เขาจะชอบกินแล้วเขาก็จะโตจะอ้วนนะคะ สมบูรณ์นะคะ นี่นะคะ จะแอบซ่อนไว้ให้ ช่วงนี้หน้าแล้งต้นเขาจะไม่ใหญ่ไม่สมบูรณ์เหมือนหน้าฝนเนาะ ตอนหน้าฝนนะโห ยอดอวบๆนะคะ เราเอาไปโยนให้บ่อปูบ่อหอยที่เราเลี้ยงนะคะ แป๊บเดียวอะค่ะ เรียบนะคะ ก้านยังกินเลยนะคะ เขาจะกัดกินหมด นี่นะคะ โยนไว้ให้เขา พอพรุ่งนี้มาใบก็จะหายเหลือแต่ก้าน พอมาดูอีกทีก้านก็ไม่เหลือนะคะ นี่นะคะ เป็นบ่อเลี้ยงหอยเล็กๆที่ป้าอ้อยเลี้ยงไว้นะคะ อันนี้เป็นหอยขมแยกออกมาจากสระตวงอีกข้างหนึ่งนะคะ อ้าวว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 ้าวรูปูมาเจอรูปูนะคะ ปูที่ป้าอ้อยเลี้ยงไว้ก็อยู่แถวนี้แหละค่ะ อยู่ในดินในทำรูไว้อยู่แถวนี้นะคะ เราเลี้ยงแบบธรรมชาติ อันนี้ยังขุดใหม่ๆอยู่เลยนะคะ นี่เห็นไหมดินแฉะแฉะอยู่ น่าจะตัวโตเลยน่าดูเลยนะคะ เราจะมีอยู่ในบ่อนี้เราจะมีหอยแล้วก็ปลานะคะ ตัวนี้จะมีปลาด้วย ก็หอยแต่จะมีชนิดเดียวนะ หอยจะเป็นหอยขม หอยจุ๊บนี่แหละนะคะ เอามาแกงกะทิอร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ คือผักที่เราเอาลงให้เขา มีจอกผักตบนะคะ เราจะปลูกไว้ เรามาดูซิว่าหอยที่เราเลี้ยงไว้ตัวโตขนาดไหนนะคะ ดูเกาะแน่นเลย เกาะแน่นเลย ปล่อยเลยพี่ เห็นไหมคะ ตัวอ้วนเลยนะคะ ตัวอ้วนเลย นี่ที่จริงนะเราเอามาทำอาหารได้แล้วนะคะ แต่ยัง คงยังไม่เก็บเขาหรอกนะคะ ปล่อยให้เขาขยาย มีไข่ มีอะไรขยายลูกออกมาเยอะๆนะคะ เราจะเลี้ยงไว้เยอะๆ ปูเราก็จะเลี้ยงไว้ให้เขาขยายพันธุ์ จะมีปูมีหอยมีปลาให้มีให้ครบเลยนะคะ ที่ป้าอ้อยจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ด้วย เอาไว้ให้ครบเลยนะคะ ให้ได้บรรยากาศบ้านสวนนะคะ ให้มีครบแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ นี่แหละปล่อยเขาไว้ให้เขากินต้นชูรสต่อ นะคะ ให้เขากินต้นชูรสต่อ เป็นบ่อ ไม่ใหญ่นะ บ่อประมาณกว้าง2เมตร50ยาวประมาณ3เมตร50นะคะ ตรงนี้เป็นบ่อที่กระทัดรัดนะคะ แต่ก็เลี้ยงได้ เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้เยอะแยะเลยนะคะ นี่คือจอกนะคะ ต้นจอกกุหลาบเราเอามาปล่อยลงให้เขา นี่ไงปลาดุกเราขึ้นมาแล้วนะคะ ปลาดุกจะชอบมุดแอบอยู่ใต้ดินนะคะ พอเรามา โยนอาหารอะไรให้เนี่ยจะขึ้นมา จับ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 ป้าก็จะหว่านหัวอาหารเม็ดให้เขา ให้โปรตีนให้สารอาหารเขาแต่จะให้อาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ ไม่ได้ให้บ่อย ให้เขากินหากินแบบธรรมชาตินะคะ ในดินก็มีสารอาหารมีแร่ธาตุต่างๆ สัตว์พวกนี้เขาจะหากินแบบ ตามธรรมชาติแบบเดิมๆแบบตามท้องไร่ท้องนานะคะ แต่ตรงนี้มันก็กว้างพอที่เขาจะแหวกว่าย นะคะ เขาจะกัดกินรากกินใบของต้นจอกต้น ของจอกแหนนะคะ ต้นผักบุ้งนะคะ ที่เรา เอามาโยนลงให้เขา ผักบุ้งเราก็เหน็บรากปลูกไว้ แต่ปลาก็กัดกินหมดนะคะ <laughs> ดูปลาเขา ได้กลิ่นอาหารละระริกระรีเลยนะหล่อน นะคะ เป็นวิถีชีวิตนะคะ บรรยากาศแบบ บ้านๆ แบบพอเพียง แบบ หาความสุข ให้อยู่กับธรรมชาตินะคะ ในช่วง 2 ปีมานี้นะคะ ป้าอ้อยก็จะมาทำ บ้านสวน ทำ วิถีชีวิต ที่อยู่กับธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็จะเลี้ยงปลาเลี้ยงปูเลี้ยงหอย ชมบรรยากาศ ปลาดุกนะคะ ปลาดุกกำลังมากินอาหารนะคะ ขอขอบคุณ ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกท่านนะคะที่ เข้ามารับชมคลิปป้าอ้อย เดี๋ยวป้าอ้อยจะตามกลับทุก บ้านเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ สวัสดีจ้า